นี่เจ้าดงแมน อะไรเหรอ วันนี้เรามาเที่ยวสวนสนุกตัวตลกกันล่ะ จริงเหรอ อยากไปมานานแล้ว โอเค งั้นไปกันเลยดีกว่า โอเคครับ วันนี้ผมมาเที่ยวสวนสนุกตัวตลกนะครับCarnival of Terror ซื้อตั๋วมาแล้วก็ต้องเข้าอะเนาะ ตั๋วคนหนึ่งตั้งเป็นพันแพงเหลือเกิน ไม่เข้าก็เสียดายตังค์แล้วเนี่ย โอเค เราเข้ากันไปเลยดีกว่า ชึบ เธอกล้าเข้าหรือเปล่าอ่ะ กล้าเข้าสิ แต่ว่าทำไมรถไฟมัน อ๋อ รถไฟมันเป็นหัวกะโหลกสินะ โอเค งั้นเรามานั่งกันเถอะเพื่อน ไม่เอา ฉันกลัว เธอเดินไปดูตรงรางรถไฟก่อนเลยดีกว่า โอเค ไปดูตรงรางรถไฟมันทำไมเหรอ ก็ปกติไม่ใช่เหรอ มันไม่ปกติแล้ว เออฉันว่าเธอกลับบ้านไปเลยดีกว่านะ แต่ว่าฉันคิดว่าฉันจะเข้าไปดูหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่น่ะ เธอระวังนะ ข้างล่างมันเป็นลาวาที่ร้อนสุดๆไปเลย โอเค ฉันจะระวังแล้วละกัน เออเย้ยเย้ยจึ๊บอ่ะหวัดดีเจ้าผิวม่วงหวัดดี เอ้ยทำไมเสียงเหมือนกันเลยจึ๊บ โอเค วันนี้มาสวนสนุกทั้งทีเจอเรื่องไล่ๆแล้วเฮ้ยนี่มันลูกโป่งนี่ วิ่งตามลูกโป่งไป อยากได้ลูกโป่งตกไปที่ไหนเนี่ย โอ้โห ข้างล่าง ตัวที่กำลังรอจะกินเราอยู่เลย ข้าหิวเหลือเกิน เฮ้ยข้าตัวเล็กสำหรับแก มันก็เหมือนแกกินมดนั่นแหละ กินแค่ฉันตัวเล็กๆ แล้วแกจะไปอิ่มอะไร ก็ฉันจะกินศพแกหลายๆรอบไง ฉันถึงจะอิ่ม อย่าพูดอะไรไร้สาระนะ ฉันไม่มีทางตกลงไปหรอก อึชชึบอึชโอเค กระโดดตามลูกโป่งไป ตัวฉันตกลงไปแล้วก็มีหวังไม่ได้กลับไปกินขนมหวานแน่ โอเค ไปตรงนี้ ลงท่อไป ท่อนี่มันลื่นเหมือนกันนะดองแมน ถูกต้องแล้วล่ะเออชึบ นี่ นาย นายต้องเข้าไปตรงนั้นแล้วนะ และอย่าพยายามอย่าให้ตัวตลกจับได้ล่ะ ตัวตลกไหนเพื่อนหมายถึงตัวตลกข้างบน เออ ช่างมันเถอะ ตรงนี้มีไฟ โอ้ย ใครอยากเป็นหนูทอดนะ ใครบอกอยากเป็นหนูทอดกันล่ะ เฮ้ย เออจริงเนาะ ใครเขาอยากเป็นหนูทอดกันล่ะ โอเคไป ไปกันต่อ ตรงนี้ไฟดับ รอไฟมันมาต่อ โอเคไปเจ๊บนายผิวม่วงแล้วอยากให้ตัวดำไหมล่ะ ไม่เอา ม่วงก็น่ากลัวอยู่แล้ว ดำนี่จะยังไงนะ เป็นนิโกรหรือไง โอเค ไปตามท่อ โอ้โห ข้างล่างนี่หมอกขาวๆ เหมือนสวรรค์เลยใช่ไหม เออ เหมือนนรกมากกว่า เออ โอเค ไปต่อ ไปไปไปเพื่อนตามเรามาแล้ว เย้ย โอ้ ข้างล่างนี้น่ากลัวมากๆเลย อย่ามองลงไปข้างล่างสิ โอเค งั้นมองตรงแต่ทางข้างหน้า เฮ้ย ไม่มองข้างล่าง ไม่มองข้างล่าง ไม่มองข้าง โอ้ขาจะละลายเออใจ รอดมาแล้วเพื่อน ไปกันเถอะ
นี่ยินดีด้วยนะ นายผ่านมาแล้ว
แล้วทำไมนายถึงมายืนเอ้อระเหยอยู่ตรงนี้ล่ะ
อ๋อ ฉันเป็นแค่หุ่นลูกปั้นน่ะ
อ้าหุ่นรูปปั้นพูดได้ โอเค ตรงนี้ โอ้โห มือตัวตลก หุ่นยนต์ มือหุ่นยนต์ตัวตลก
เพื่อนจะไปกลัวทำไม แค่มืออ่อนๆเอง ไปดิ โอเค ต่อมาทางท่อ เหยียบท่อนี้ไป
ข้างล่าง
มันเป็นตะแกรงด้วยนะ
เออจริงด้วย ข้างล่างมันเป็นตะแกรง โอ้เหมาะกับย่างแกเลยใช่ไหม
ใครจะไปบ้าย่างหนูตัวเองงั้นเล่า
ฉันไง
ไม่ไม่อย่าทำนะได้โปรด
โอเค ไม่ทำไม่ทำ นายจะต้องอยู่ต่อไปในคลิปอื่นๆ เพราะฉะนั้นฉันไม่ฆ่าแกหรอก
โอ้ เป็นคนที่ดีมากเลย
เปล่า เพื่อเรียกยอดวิวต่างหากเรา
เอ้าปะโถ
โอเค เราต้องกดกระโดดตามท่อนี้ขึ้นไปอะชึบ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 โอเคอะชึบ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 กระโดดไปตามท่อต่างๆอะชึบอะชึบเอ้ย เห็นข้างล่างแล้วขาจะละลาย งั้นอย่ามองข้างล่างเลยดีกว่า เอ้ยจึบเยอะเฮ้ย มันมองอยู่ดีนี่หว่างั้นมองไปเถอะ โอเคเชยอะแงบอะงูบโอเคไป ได้เวลาออกไปข้างนอกแล้วสินะ ยังไม่ถึงอีก
นี่นายต้องเลาะตามท่อสุดแสนจะเล็กอย่างกับเส้นเล็กบะหมี่ข้างบ้าน
พูดอะไรของแกน่ะ
พอดีฉันเป็นคนเมายาน่ะ
ไหนบอกในกระเป๋าไม่มียาไง
ในกระเป๋าไม่มียา
โอเค ไปต่อ โอเค ไป ลุย เลี้ยวซ้าย โอเค
หักไปตามทีละมุม
เลี้ยวขวา ตรงไป ตรงไป เลี้ยวซ้าย ตรงไป ตรงไป เลี้ยวซ้ายเหมือนเดิม ตรงไป ตรงไป ว้าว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 ยากเหลือเกิน เลี้ยวขวา ฉันตามแกทันแล้วนะไอผิวม่วง
อย่าเหยียดฉันสิ ฉันก็เป็นคนเหมือนแกนะ
แกน่าจะเป็นเอเลี่ยนมากกว่าไอผิวม่วง ไปเอาหายไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อ ไปรอฉันอยู่ข้างบน ครับคนที่รอ เฮ้ยย่ายรอดไปแล้ว โอเค ปีนขึ้นไป ประตูไปไหนเนี่ย โอ้โห สไลด์ ใบแบบนี้ ฉันเคยเห็นแบบนี้ในเรื่องซอนะ เฮ้ยเฮ้ย จะอ้วก ไปต่อ ไปต่อกันเร็วพวก ปีนปีนเชิบ
นายระวังนะ ถ้าแกแข็งแรงไม่พอแกตกลงมาตายแน่
เฮ้ยหยุบฉันรอดแล้ว ออกกันเถอะ นี่นี่นายระวังตัวตลกด้วยนะ ตัวตลกจะมาตามล่าแกแถวนี้น่ะ
ไหนตัวตลกไม่เห็นมีเลย โห เด็กเลี้ยงแกะ
จะพูดเด็กเลี้ยงแพะแล้ว เฮ้ย นี่ไง ตัวตลก เออ ตัวตลกไหนโอเค ตรงนี้เฮ้ยชึบอะชึบเฮ้ยชึบเฮ้ยชึบ อันนี้ขึ้นไป รอดแล้ว แกไม่มีทางจับฉันได้หรอกไอตัวตลก โอเค ไปกันต่อ เราต้องขึ้นชิงช้าสวรรค์สุด ไม่ปลอดภัยนี้หนีไปแล้วเนี่ย โอเค ฉันว่าเราน่าจะถึงตรงนี้แล้วล่ะ ชึบ โอเค ขอบคุณที่มาส่งนะ
ไปกันนะ
โอเค ฉันตามแกอยู่เนาะโอ้แล้วใครมาสร้างทางไม้ไว้ตรงนี้เนี่ย เฮ้ย ปวดหัวจริงเชียว เจอตัวตลกก็แล้ว ไม้ลอยได้ยังจะมาอีกเหรอเนี่ย โห ถ้าเรื่องจริงนี่ตกลงไปตายคาที่เลยนะเนี่ย ตรงนี้มีลูกโป่ง ชึบ อะชึบ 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 โอเค แล้วก็ปีน ต่อมา
นี่ นายต้องขึ้นเครื่องเล่นนี้ไปนะ
แล้วฉันไปแล้วฉันจะตายไหมอะ
ไม่ลองไม่รู้
โอเค ไปเจ้ย เตรียมตัวพับก็ออก
ดิบ
ฉันอยากจะอาเจียน โอเค ไปกันต่อเลยพวก โอเค นี่คือไม้ โอเคโอ้ยโอเค ตรงนี้มันเร็วขึ้น โอเค รอดไปอีกจุด ตรงนี้ มีไม่รู้จะเรียกไงดีแต่ไปกันต่อเถอะ โอ้เย่มันอย่าผลักฉันลงไป โอ้โห อันนี้ยากกว่าเดิมอีกนะนี่ช่วยยุบโบโอเค โอเค รอดมาได้แล้ว
นายต้องเข้าไปในประตูมิติสุดแสนจะโคตรเทพนะ
แกพูดอะไรของแกภาษาอะไรอีกแล้วเนี่ยทำไมคนช่วงนี้ชอบพูดอะไรแบบแปลกๆกันทั้งนั้นเลยอ่ะ แต่เขาบอกให้เราเข้าประตู ก็เข้ากันไปเถอะ งั้น เตรียมตัวพับกบย่าที่นี่คือที่ไหนเนี่ย
ที่นี่คือแดนนรกไงล่ะ
อะไรอะไรนรกนรกอะไรนะเมื่อกี้ใครแถวไหนนะตกลงไปแล้ว ช่างมันช่างเขา โอเคเราแค่กระโดดไปตามทางก็พอใช่ไหมข้างล่างนั้นโอ้โหเป็นสีเหลือง เป็นสีเหลืองพาสเทลเฮ้ยเฮ้ยชึบเฮ้ยชึบเฮ้ยชึบโอเครอดมาได้แล้วตรงไหนต่อเนี่ยตรงนี้ โอ้โหมีเครื่องพ่นไฟ โหเห็นแล้วนึกถึงชนมพ่นไฟเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคอันนี้ยังง่ายยัก ไม่เห็น โอเคระวังจะเกรียมเป็นนิโกรนะ
รู้แล้วนะ
โอเค ที่ฉันเตือนน่ะก็หมายถึงว่าฉันอาจจะแพ้แล้วนายก็จะเป็นนิโกรไปกับฉัน
อย่างนั้นฉันไม่เอาด้วยหรอก
โอเคไปต่อกันเถอะ เฮ้ยชึบ อะชึบ อะชับอะช่วยโอเค ต่อมาตรงนี้อาชบอาเชฟอาชาไปยาบ นี่
ตรงนี้คืออุโมงค์แห่ง speedrun นะ
งั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่า ว้า ว้าวว้ายว้าว no เย้ เย้โอเค ไปแล้ว เฮ้ยชบตรงนี้มี เฮ้ยชบโอเค โอเคยังไงก็ต้องรอดฉันจะลอยไปจากที่นี้ให้ได้เย้ไปกันต่อเลยดีกว่า เฮ้ยเชย อ้าวหยุด speedrun แล้วเหรอเนี่ยอุตส่าห์จะเก็บ หมายถึงว่าเก็บพลังนี้ไปแข่งโอลิมกระปุกซะหน่อย โอเค ที่นี่ค่อนข้างสวยเลยนะเนี่ยหมายถึง สวยร้ายอะนะ
นายพูดอะไรของนายน่ะติดเชื้อโรคเหมือนคนพวกนั้นกันหมดแล้วใช่ไหม
โควิดเหรอ
หมายถึงโรคที่พูดสับสนน่ะ
โอ้ขอโทษด้วยนะครับถ้าผมพูดสับสนยังไงโอเคไปกันต่อเลยดีกว่า
ตรงนี้จะทำให้นายกระโดดสูง
ไปลุยกันเลยดีกว่า โอเคชึบโอเค ชึบ double jump ได้ไหมเนี่ยโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ชึบโอเคไปชั้นต่อไป ชึบโอเคไปชั้นถัดมา ชึบโอเค ชึบโอเค ชึบอีกโอเค เดี๋ยวนะนี่มันวนไม่ใช่เหรอเนี่ยอ๋อไม่วนไม่วน
ชึบยืบโอเคเจอแล้วเจอทางแล้วชืบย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 ืบโอเค ต่อไปตรงไหนเนี่ยอ๋อมาริโอนะ
โอ้ทำได้แล้วล่ะขอบคุณสำหรับคำแนะนำมากเลยนะ
อ๋อไม่มีปัญหา
อันนี้อะไรเนี่ย speedrun อีกแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยมาไม่บอกไม่กล่าวเฮ้ยโอเค ไปไหนต่อเนี่ย
ดูเหมือนว่าเราจะต้องลงไปในภูเขาไฟนั่นนะ
จะบ้าเหรอ
จริงฉันพูดจริง
ไม่ลองก็ไม่รู้เย้ โอเคฉันจะต้องนั่งรถไฟออกจากหนีออกจากที่นี่ไปให้ได้ โอเคฉันหวังว่ารถไฟเหาะนี่จะจบเรื่องราวทุกอย่างนี้ได้นะ เอนหลังไปพบกับความสบายกันเถอะ ตืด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  นายทำเพลงอะไรของนายอ่ะ
คือว่าฉันชอบฟังเพลงเศร้าๆน่ะ
หยุดฟังเพลงเศร้าๆแล้วมาฟังเพลงแรปกันเถอะ
R&B ได้ไหม
ก็คล้ายๆกันอ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยดีกว่าเนาะ
ใช่
เย้ไม่นะทางมันขาดเดี๋ยวไม่เย้
อ่ะ
ที่นี่คือที่ไหนอ่ะ
ที่นี่ก็คือสถานที่จบของเรื่องราวไงล่ะ นั่นหมายความว่านายหนีออกมาจากที่นั่นได้แล้ว
อ๋อ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเล่นเอาชีวิตรอดในสวนสนุกของเจ้าตัวตลกที่ไม่ตลกนั่นเองนะครับ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ Don't forget to subscribe and give like.